สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับ episode นี้นะคะตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าตอนจบมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น spoil ละครนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็ไม่อยากจะรู้เรื่องราวก่อนก็ต้องเอ่อปิดคลิปนี้ออกไปก่อนนะจ๊ะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ ไอ้ตำนานรักผนึกสวรรค์นี่มันก็ค่อนข้างจะบีบหัวใจแล้วค่ะ ก็มาถึงตอนจบแล้วนะคะ ก็ตามคำเรียกร้องนะคะ หวานเองก็เรียกร้องให้มันจบเร็วๆค่ะ จะได้โล่งอกนะคะ <laughs> เพราะว่าดูไปก็ในละครพอเห็นภาพจริงๆแล้วมันก็เศร้านะคะ เอาเป็นว่าค่ะ พระเอกนางเอกแล้วก็ตัวละครหลักๆของพวกเรานะคะ ก็ได้ประสบกับความโศกเศร้าแล้วก็ได้ประสบกับความสุขเช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่านะคะจะมีความคาดหวังในตอนจบว่าจะต้องเออขอสักหน่อยเถอะขอ happy ending นะคะ เพราะว่ายังไงยังไงก็สร้างมาอย่างนี้แล้วเนาะ สร้างมาอย่างนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนจบเนี่ยจะจบให้มันดีๆก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเอ่อคนดูไม่มีทางว่าอยู่แล้วนะคะ ในตอนจบนะคะ เรียกได้ว่ากระชากหน้ากากออกมาค่ะ ใบหน้าที่แท้จริงความเลวร้ายนะคะ ของราชานกยูงนะคะ หัวโม่นั้นก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ เขานั้นก็เข้าพวกกันกับชิงหลินค่ะ แล้วก็พยายามที่จะเปิดกำแพงแห่งนรกจิวหยวนนะคะ นรกเก้าขุมตัวนั้นออกมา เพื่อปลดปล่อยนะคะ ทางด้านของหมิงฉี เพื่อเอามาทำลายทั้งสามอาณาจักรค่ะ ในที่สุดแล้วหัวซูนะคะ ก็ได้เห็นใบหน้าความชั่วร้ายที่แท้จริงของท่านพ่อของนาง แล้วก็รู้ว่าพ่อของนางนั้นก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะชุบชีวิตหลานเฟิงนะคะ ก็คือเอ่อหลานเฟิงคือคนรักของของหัวซูนั่นแหละ คือว่าที่สามีมาก่อนเนาะ แต่ว่าเสียชีวิตในงานแต่งงานนะคะที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือว่าหัวซูนั้นก็ได้รู้ด้วยว่าผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ ที่สังหารหลานเฟิงนั่นก็คือโอ้โหท่านพ่อของนางเองนี่แหละค่ะ ทีนี้ราชานกยูงเนี่ยนะคะ ทางด้านของพ่อนี่ก็ยังมีความเห็นแก่ตัวสุดๆเลย ด้วยความที่อยากจะได้อำนาจอันสูงสุดนะคะ ดังนั้นค่ะก็เลยจะใช้ลูกสาวเนี่ยเป็นหมากไปด้วยเพื่อให้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่อไปอีกกับเขาให้เป็นไปทางเดียวกันนะคะดังนั้นในที่สุดแล้วหัวซูค่ะก็เลยเสียสละชีวิตตัวเองอย่างกล้าหาญแล้วก็ตายร่วมกันกับพ่อของนางนะคะ เพื่อที่จะช่วยชนเผ่านกยูงของนางไม่ให้ถูกกวาดล้างนะคะ เหล่าบรรดาฉีปันดำที่มันแทรกซึมอยู่ในตัวของประชาชนนะคะ เผ่านกยูงของนางนั้นก็ได้รับการลบล้างไปด้วยพลังเทพเจ้านะคะ จากนั้นก็ตัวของหัวซูเองก็ยังมีเรื่องราวเนาะเหมือนกับแบบละครน่ะก็คือต้องให้มีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องหัวซูก็เลยเหมือนกับว่าโอเคล้างแค้นนะคะ เคลียร์คัดทุกอย่างให้กับหลานเฟิงไปแล้วค่ะ ในฉากนี้นะคะสร้างได้สะเทือนใจมากๆเลยนะคะ ก็ต้องยกให้เป็นฉากที่ดีมากๆหนึ่งฉากนะคะ ในเรื่องเนี่ยในละครเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ ดารานะคะที่รับบทเป็นคุณ รับบทหัวซูนะคะหมายเรียกคุณ <laughs> รับบทนะคะรับบทหัวซูนี่ก็แสดงได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวละครที่เป็นพ่อนะคะหัวโม่ก็สุดยอดเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นสาย dark ก็ตามนะคะก็เรียกได้ว่านะคะความมุ่งมั่นของหัวซูนะคะตัวละครตัวนี้ก็ทำให้เผ่านกยูงนั้นอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ได้รับการคุ้มครองโดยตรงจากวังสวรรค์อีกด้วยนะคะเอาละค่ะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนทางด้านที่ทางด้านที่ราชานกยูงนะคะอย่างหัวโมนี้จะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เออในในละครให้เป็นตัวที่ไปฉีกนะคะไปทำลายไอ้ไอ้กำแพงเวทอ่าของของจิวหยวนแตกออกมานะคะทีนี้ทางด้านของเหล่าบรรดาปีศาจร้ายนะคะรวมทั้งหมิงฉีนั้นก็ออกมาด้วยค่ะทีนี้หยวนฉีแล้วก็ทีมอีกสี่คนนะคะก็นู่นเลยมุ่งหน้ามาณตรงนี้เพื่อมาหยุดนะคะมาหยุดหมิงฉีค่ะหยวนฉีก็ทนไม่ไหวนะคะที่จะต้องแบบสูญเสียเฟิงอินนางเอกของพวกเราต่อไปแล้วเพราะว่าหมิงฉีนั้นก็คือจะจัดการกับเฟิงอินก่อนนะคะดังนั้นนะคะทางด้านของหยวนฉีนี้ก็เลยตัดสินใจเสียสละตัวเองค่ะแล้วก็ใช้วิธีการนะคะก็คือนั่นแหละดวงจิตสุดท้ายที่ที่อยู่ในผนึกอยู่ในกระบี่หยวนเซินนะคะจัดการนะคะกับหมิงฉีนั่นเองนะคะก็จัดการได้ในในคุกนะคะที่ในจิวหยวนนั่นแหละค่ะวิญญาณของทางด้านของหยวนฉีก็ดับสลายลงนะคะแล้วในที่สุดก็เสียชีวิตในอ้อมแขนของเฟิงอินในเวอร์ชันละครไปนะคะกลายเป็นแสงระยิบระยับระยิบระยับแล้วก็สลายไปโดยสิ้นเชิงค่ะฉากนี้ก็ทำให้ผู้คนที่ดูละครอยู่ก็ร้องไห้นะคะความรักของหยวนฉีมันก็ช่างลึกซึ้งเลยนะคะ อ่ะโอเคจากนั้นนะคะทางด้านของเอ่อหยวนฉีนะคะก็มีการสร้างเอ่อเหมือนกับภาพนะคะเรื่องราวต่างๆเอาไว้ให้กับเฟิงอินผู้หญิงที่เขารักเนี่ยแหละเหมือนกับว่าเป็นการบรรยาย สิ่งที่เขาได้ได้แบบเตรียมเอาไว้นะคะให้กับผู้หญิงที่เขารักเนาะก็มีเหล่าบรรดาเนาะพี่น้องจากต้าเจ๋อซานก็มีความฟื้นขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าก็กลัวว่าเฟิงอินนั้นจะเสียใจจากการที่เขานั้นต้องอ่าต้องตายไปเพราะเขารู้ว่าเขาเขาตายไปแล้วไงเขาตายไปตั้งแต่ตอนที่ที่ต้าเจ๋อซางอ่าต้าเจ๋อซานนั้นพังทลายไปแล้วนะคะเขาก็เลยได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้แล้วนะคะเขาก็ใช้ในในละครก็ใช้กระบี่หยวนเซินนั่นแหละค่ะสร้างความฝันไว้ให้กับเฟิงอินนะคะซึ่งในความฝันนี้ก็เฟิงอินก็กลับไปที่ต้าเจ๋อซานแล้วก็ไปได้เจอกับพี่น้องทั้งหมดเลยนะคะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็ตัวของเฟิงอินนั้นยังใส่ชุดเสื้อผ้าคือเป็นอาอินนั่นเองค่ะแล้วก็ตั้งแต่แรกเลยนะคะที่ได้เข้ามาเป็นศิษย์ของท่านตงหัวนะคะอย่างเป็นทางการค่ะแล้วในนั้นนะคะก็น่าแปลกมากเลยก็คือเฟิงอินนั้นนะคะก็ได้เห็นหยวนฉียังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะในนั้นแหละค่ะความฝันนี้เป็นจริงมากเหมือนจริงมากๆจนเฟิงอินเองนะคะก็นั่นแหละอยู่ในนั้นดีกว่าฉันจะอยู่ในความฝันนี้นะคะอยู่นับพันปีโดยที่ไม่อยากตื่นเลยนะคะจนกระทั่งไอ้พลังอัน พลังหุนตุนนะคะของดาบหยวนเซินนั้นไม่สามารถที่จะที่จะคงความฝันนี้ได้อีกต่อไปแล้วก็หายไปความฝันก็พังทลายลงค่ะเฟิงอินนั้นก็ตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ตระหนักว่าทั้งหมดนั้นนะมันเป็นเพียงความฝันเท่านั้นเองเฟิงอินก็ไม่เต็มใจนะคะที่เหมือนกับว่าคือยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ค่ะก็จะเข้าไปนะคะที่ดินแดนเทพเจ้าเพื่อไปขอให้แม่สามีนะคะก็คืออีเหอค่ะชุบชีวิตของหยวนฉีหน่อยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็ผิดหวังนะคะก็ต้องกลับมานะคะซึ่งณจุดนี้ก็ต้องชมนะน้องเจ้ารู้สื่อเล่นฉากสะเทือนใจก็ทำให้โอ้โหทิชชู่ค่ะเปียกไปหมดเลยนะ <laughs> ก็รู้สึกสะเทือนใจกับความรักนะคะระหว่างหยวนฉีแล้วก็เฟิงอินมากๆเลยค่ะทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะการปรากฏตัวของหมิงฉีนะคะก็ทำให้เฟิงอินนั้นมีความหวังอันลิบหลี่ขึ้นมานี่ก็ยังมีความหวังค่ะทางด้านของท่านหมิงฉีก็กล่าวว่าตราบใดที่ที่เหมือนกับเฟิงอินนั้นยังไม่ตายเนี่ยหยวนฉีก็สามารถจะฟื้นคืนชีพได้นะคะประโยคนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสื่อนะคะถึงความหวังสุดท้ายในการฟื้นคืนชีพของหยวนฉีนั่นเองค่ะซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะคะหมิงฉีนั้นก็ใช้นะคะตัวที่เป็นปฐมจิตของตัวเขาเองจนหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนนะคะมาช่วยทำให้ผู้เป็นทำให้พระเอกของพวกเราหยวนฉีเนี่ยแหละค่ะได้แบบว่าเออได้รวมตัวกันนะคะเกิดขึ้นมาซึ่งต้องรอเป็นพันปีนะคะซึ่งการรอคอยการฟื้นคืนชีพแล้วก็การกลับมาของหยวนฉีนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งใจในละครมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะแล้วในที่สุดค่ะหยวนฉีแล้วก็เฟิงอินนั้นก็เอาชนะนะคะโชคชะตาแล้วก็เปลี่ยนโชคชะตาต่อสวรรค์ได้นะคะอันนี้ก็คือในเวอร์ชันละครค่ะทีนี้ภายใต้ต้นนะคะดอกอ่าเขาเรียกดอกอะไรนะดอกเหมยไหมดอกแพรอะไรสักอย่างหนึ่งในที่สุดเฟิงอินนั้นก็ได้เห็นหยวนฉี่ของพวกเรานั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะคะทั้งสองคนก็มองหน้ากันไปมาค่ะด้วยดวงตาที่คิดถึงแล้วก็เต็มไปด้วยความรักราวกับว่าณตอนนี้เวลาหยุดนิ่งไปหมดเลยในขณะนี้ความรักของพวกเขานะคะก็ได้กลับมารวมตัวกันแล้วก็จะรักกันอยู่ด้วยกันอย่างเป็นนิรันดรนะคะซึ่งแม้ว่าตอนจบนั้นจะมีความสุขดูดูแล้วมีความสุขเนาะแต่ว่าทั้งคู่นี้นะคะจบแบบที่ยืนมองหน้ากันนะคะแล้วก็ไม่ได้วิ่งเข้ามากอดกันให้มันสมกับความดีใจที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งเป็นพันปีอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ทางด้านของเหยียนซวงนะคะอีกคู่หนึ่งค่ะก็กับหงอี้นั้นแต่งงานกันนะคะแล้วก็ทุกคนนั้นก็ต่างแยกย้ายกลับไปยังสถานที่ของตนเองค่ะในที่สุดแล้วนะคะเฟิงอินนั้นก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะคะรอจนกระทั่งหยวนฉีกลับมาจากการฟื้นคืนชีพแล้วทั้งสองก็มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะก็เป็น ความความรักอันสุดซึ้งที่ต้องรอกันนั่นเองนะคะก็คงจะแต่งงานกันหลังจากนี้แหละเนาะก็คือก็คืออยู่เป็นครอบครัวนะคะหยวนฉี่นั้นยังคงเป็นหยวนฉี่เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอาอินนั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะคือเฟิงอินนั้นนะคะสามารถที่จะเป็นอาอินได้แต่ว่าอาอินนั้นก็จะไม่ใช่เฟิงอินค่ะตัวเธอเองนะคะเป็นเหมือนกับอืมยังไงดีคืออาอินเนี่ยจะเป็นอาอินนะคะเฉพาะกับหยวนฉี่เท่านั้นค่ะที่ที่เป็นที่รักของหยวนฉี่ที่ได้เสียชีวิตไปนานแล้วภายใต้ดาบหยวนเซินนะคะซึ่งความเสียใจนี้พวกเราก็จำกันได้แหละในฉากนั้นนะคะก็ทำให้ทำให้เหมือนกับว่าอืมโอเคความรักเนาะเราเราต้องทนุถนอมมันไว้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าความสุขแล้วก็ความสวยงามที่อยู่ตรงหน้าเรานะตอนนี้มันจะสูญเสียไปในตอนไหนนะคะจากจากเรื่องราวของไออินกับหยวนฉี่ที่จากในละครนั้นก็มีช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกันสนุกสนานนะคะที่ด้านหลังของภูเขาต้าเจ๋อซานมาก็เป็นเวลานานนะคะในช่วงที่เป็นแบบพวกมิวสิกวิดีโออะไรแบบนี้ก็เรียกน้ำตาของพวกเราได้เยอะเลยนะคะเอาละค่ะเวอร์ชันละครนะคะก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะถ้าเราดูให้เป็นแบบเวอร์ชันละครแบบปกติทั่วไปนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยอ่านนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คงจะจะดูได้มีความเพลิดเพลินมากกว่านะคะส่วนสำหรับผู้ที่รู้เรื่องราวของนิยายต้นฉบับนะคะโดยเฉพาะแบบเอออย่างอย่างหวานเนี่ยหวานก็อ่านทั้งสามภาคเนาะของทางด้านจักรวาลซางกู่นะคะก็มีความรู้สึกว่าตัวละคร ท่านสัจเทพหยวนฉี่เป็นตัวละครที่ที่แบบโดนโดนปู้ยี่ปู้ยำสุดๆนะคะไม่มีความแข็งแกร่งที่ที่มีอำนาจแล้วก็ออร่านะออร่าของความเป็นสัจเทพเลยนะคะคือเอ่อขนาดรุ่นแม่นะคะในตอนที่ท่านซางกู่เนี่ยก็คือคือคุกเข่าให้ใครไม่ได้นะคะเหมือนกันค่ะหยวนฉี่นะคะความแข็งแกร่งของเขาเนี่ย หุนตุนของเขานะคะก็มีความแข็งแกร่งเหมือนกับพ่อแล้วก็เหมือนกับแม่เลยนะคะเพราะว่าเขานั้นได้รับถ่ายทอดมาจากสายเลือดทางแม่นะคะตอนที่ซังกู่เป็นโฮฉือนั้นก็คือได้รับหุนตุนมาเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันมันไม่สามารถจะมาเห็นหยวนฉี่ของพวกเราสู้กับไอ้พวกแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไอ้พวกแบบคนในพิภพมารกับพิภพปีศาจแบบทั่วๆไปแล้วจะมาเหนื่อยจนเลือดออกอะไรเงี้ยไม่มีนะคะหยวนฉี่นะคะศึกหนักของเขาก็คือการใช้ดวงจิตของเขาเองในการที่ฟื้นคืนชีพต้าเจ๋อซานแล้วก็การใช้ดวงจิตสุดท้ายที่ผนึกกับหุนตุนของพ่อนะคะในการที่ผนึกจิวโยอีกทีหนึ่งนะคะอันนั้นคือแบบเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขามีความแข็งแกร่งมากๆแล้วก็เหตุที่ต้องที่ต้องลงไปนะคะไปเป็นศิษย์ของท่านตงหัวเนี่ยเพราะว่าเขามีหุนตุนมาตั้งแต่เกิดค่ะเพื่อนๆแล้วเขาควบคุมไม่ได้ ทีนี้ถ้าหยวนฉี่เกิดโกรธขึ้นมาหรือสะเทือนใจอะไรขึ้นมาแค่ชี้หน้านะคะชี้หน้าคนที่อยู่ตรงหน้าชี้หน้าเทพชี้หน้าใครอย่างเงี้ยคนคนนั้นน่ะตายได้อันนี้มันก็คือเหตุผลที่ทางด้านของอ่าทั้งแม่ทั้งลุงเนี่ยก็บอกว่าเออต้องต้องมาฝึกเนาะมาฝึกให้แข็งแกร่งก่อนเพื่อที่จะควบคุมฮุนตุนในร่างเขาได้ไม่อย่างนั้นมันเป็นอันตรายต่อคนอื่นนะคะเพื่อนๆหยวนฉี่เนี่ยที่ต้องถูกผนึกฮุนตุนเอาไว้เพราะมันเป็นอันตรายต่อคนอื่นมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวเขาเองตัวเขาเองก็แค่เหมือนกับว่าโอเคอาจจะหัวใจเต้นแรงขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าเทพเวลาที่สะเทือนใจนะไม่ว่าจะอารมณ์ไหนก็ตามนะคะพลังมันจะเปี้ยงป้างออกมาเลยค่ะดังนั้นแล้วนะคะสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาผ่านทางละครเนี่ยเวอร์ชันละครตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนเขียนบทละครน่ะเขาไปยึดเขาไปยึดนะคะเหมือนกับ นิยายหรือว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆนะคะซึ่งระดับของความแข็งแกร่งของพวกนั้นน่ะแค่มหาเทพเองเพื่อนๆแค่มหาเทพนะคะซึ่งมันไม่ใช่สัจเทพไงเพราะฉะนั้นแล้วความน่าเกรงขามนะคะแล้วโดยเฉพาะฉากแบบไฮไลท์ที่มันควรจะสุดจริงๆอ่ะฉากที่ที่หยวนฉี่ของพวกเรานะคะเสียสละตัวเองเพื่อที่จะผนึกจิวโยอ่ะไม่ควรที่จะตายภายในอ้อมกอดของของนางเอกของพวกเราเพราะอะไรเพราะเขาต้องต้องแบบมีฉากที่มันอลังการเหมือนตอนที่แม่กับพ่อของเขารับฮุนตุนอ่ะเพื่อนๆจำฉากไปเจี่ยของพวกเรารับฮุนตุนได้ไหมคือรับแบบโดดเดี่ยวรับเพื่อรับเพื่อเสียสละเพื่อให้สรรพชีวิตทั้งหลายในสามอาณาจักรรวมทั้งคนที่เขารักด้วยน่ะแบบได้อยู่ได้มีชีวิตรอดอยู่ได้อยู่กันอย่างใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตได้นะคะไม่ใช่มันเน้นแค่แบบเป็นเป็นความรักอะไรอ่ะแบบบาทสองบาทน่ะรักเฟิงอินแล้วก็เห็นเฟิงอินนั้นกำลังจะถูกหมิงฉีแบบเออฆ่าตายอะไรแบบเนี้ยทนไม่ได้ที่จะเห็นผู้หญิงโดนฆ่าเฮ้ยระดับสัจเทพนะถ้าถ้าเป็นระดับมหาเทพอะไรแบบเนี้ยจะไม่ว่าเลยนะเพื่อนๆแต่นี่ระดับสัจเทพนะคะหัวใจของเขามันจะต้องมีเพื่อสรรพชีวิตไม่ได้มองแค่แบบว่าอุยตายแล้วเฟิงอินกำลังโดนพลังบีบบีบบีบแล้วตัวเองก็อ่ะเสียสละตัวเองเพื่อที่จะมา มาแบบอย่างเงี้ยมามาผนึกจิวโยเอาไว้นะคะก็อย่างที่บอก ดูเห็นเห็นฉากเห็นอะไรอย่างงี้นะคะก็มีความเบะปากแล้วก็หวานมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่โปรเจกต์ S plus หรอกเนาะ S plus มันจะต้องเหมือนกับในซีซั่นแรกนะคะอันนี้รู้สึกว่าเงินทุนจะไม่หนานะ เพราะว่าอะไรต่างๆก็ดูดูไม่ไม่สุดเลยอ่ะสักเรื่องเดียวนะคะมีแค่ นักแสดงของพวกเราเท่านั้นเองแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมนะคะที่ดูแล้วโอเคแต่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยก็คือจะสวยเฉพาะนักแสดงหลักเท่านั้นนะคะส่วนนักแสดงท่านอื่นๆที่จริงๆแล้วควรจะแต่งตัวได้อย่างงดงามนะคะมีอยู่ท่านหนึ่งน่าเสียดายมากคือท่านอี้เฟิงนะคะท่านอี้เฟิงนี่โอ้โหเอามาสักแก่เลยเพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวที่ เป็นตัวละครที่แบบไม่มีออร่าเลยในนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เข้าใจได้นะคะ ก็บอกแล้วว่าไหนๆเนี่ยในละครเนี่ยมันก็เละเทะไปจากนิยายต้นฉบับเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนจบนะคะ สร้างมาให้คนดูได้ยิ้มได้ ได้มีความหวังได้สดชื่นอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเป็นละครที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็น้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานะคะ ดัชนีความนิยมก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในทุกโหวตแล้วก็ทุกชาร์ตเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยินดีด้วย แล้วก็ทางด้านของดัชนีความนิยมของเรื่องนะคะ ก็ทะลุ สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะ ก็เอ่อเป็นเรื่องราวที่ The Bag นะคะ ก็จะเป็นนักแสดงทั้งนั้นนะคะ หวานบอกเลย <laughs> The Bag นะคะ คือนักแสดงทั้งนั้น เพราะว่าบทละครแบบนี้หาได้ทั่วไปนะ เอาจริงๆนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ